สิบ่ได้กิน กินนำกันบ่ สนใจบ่ค่ะ สนใจข้าวเกรียบนำกันบ่ สวัสดี สวัสดีจ้า มื้อนี้มาไฮ่มานาเด้อจ้า ได้ข้าวเกรียบมาจี่ ขึ้นจากไฮ่จากนาก็หาแนวกิน จี่ข้าวเกรียบ รอกินนำกันเด้อ ไผสิให้ไปส่งบ่ มาลัดเอาอยู่อันแยกคำน้ำแซ่บเด้อ นี่ ข้าวเกรียบ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าข้าวปู มักแฮงแฮงอ่ะ มักหลายหลาย มักบักหุ่งแม่นบ่ จักยุงตัวผู้บ่จ๋า มาเป็นแม่ มาเป็นคนดัง มาเป็นคนดังค่ะวันเนี้ย คนดังยามแลง โอ้ย เข้าตาแล้วอะ ลองใส่เกลือดู มันไม่ค่อยแซ่บเหมือนลูกเล็กอะ ลองใส่เกลือดู
เช้า มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ เลย พูดคุยกันยามเช้า ฝนมีความสุขมากๆ นะคะ ได้แบ่งปันรอยยิ้มนะคะ ได้พูดคุยเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ติดตามครูตลอด ขอบพระคุณมากค่ะพี่วิทูล เดี๋ยวเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไป เดี๋ยวเราไปฟิตเนสกัน ก่อนที่เราจะไปทำความสะอาด กาแฟแก้วนี้ก็ต้องเสิร์ฟให้หมดก่อน แล้วทำความสะอาด อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน เห็นแต่งแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ ก็เมื่อวานฟังข่าวเขาบอกว่าอุณหภูมิตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลงอีก 4-5 วาทนะคะ คุณสุรทันนะคะ อ่านถูกไหม Sexy and beautiful wow it pretty Hola ดีแล้วอ่ะ ชอบกินผักอะ กินผักกินหญ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวไปเฝ้าหม้อนึ่งให้ด้วย เดี๋ยวเวลา